สวัสดีครับ Tingtour แวนมวยไทยครับ ที่ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับดันไปดันไปแปลงดันไป สูงแทงสูง เออปั๊บเร็ว เออ แล้วมองอะไรเนี่ย แทงแรง ดีปั๊บดีแล้ว ส่งเอวไปส่งเอวไปดันแทงไป เออดันแทงไปแล้วยัดไปเออเร็วแรง เร็ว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  เร็วแปลงเร็ว เร็ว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  นี่ขึ้นเลยปั๊บซ้ายขวาขึ้นเลยเออลงขึ้นเลยเออเร็ว เร็ว เออเร็ว เร็ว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  คู่ชกกับคู่ชกสุระมวยไทยครับ สุระมวยไทยมาเยี่ยมค่ายวันนี้ เร็ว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  ดันแทงไปก่อนเร็ว นี่ครับสามทหารเสือครับสามทหารเสือ สองแผ่นดิน นี่ครับสองแผ่นดินสิเดชชัยแล้วเนี่ยสองแผ่นดิน ไอ้นี้ลิงลมลิงลมลิงลมครับลิงลม เร็วดันไปดันเสียบไป สวัสดีครับ อันนี้ลูแปงมอสทะเลมวยไทยครับเนี่ยมวยมอสทะเลมวยไทยตัวที่สองครับเนี่ย อ่าส่งเอวไปส่งเอวไปเร็วดันแทงไป นี่เร็วดันไว้ดันไว้ดันกระสอบไว้เออขาเย็นดีๆขาอย่ารวมกันเร็ว ฟังอย่างเดียวเวลาบอกเร็ว เร็ว ดันเสียบดันแทงไป เร็วหน่อยเร็วหน่อยสองแผ่นดินเร็วหน่อยเร็ว เร็ว เร็วสองแผ่นดินเร็ว นี่ครับเด็กชุดใหม่ครับเด็กชุดใหม่ เด็กชุดใหม่ ทีมงานสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ นะครับ ชุดเล็กชุดเล็กเนี่ยชุดเล็ก อ่าหวัดดีหวัดดีหวัดดี นี่ครับ ครูนี้มาเยี่ยมค่ายครูนี้มาเยี่ยมค่ายมาจากไกลศิลปภพบ็อกซิ่งยิมครับ พาลูกสาวมาเล่นที่ค่าย เร็ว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 ปั๊บเร็ว เออดันแทงไปก่อนดันแทงไปก่อนค่อยเด้งตี เออดันไว้กระสอบดันไว้ดันไว้ดันสู้ไว้ เออดันสู้ไว้ส่งเอวไป เร็วแปลงเร็ว แทงสูงหน่อยแปลงเออแทงสูงขาแหลมๆขาอย่าพันกันเนี่ย แทงแล้วขาลงอย่าพันกันเออละหลักมันดีๆเออแหละเร็ว ดีดีแปลงดีส่งเอวไป ส่งเอวไปส่งเอวไปเออแหละดันแทงไปปั๊บปั๊บดีละเข่างั้นแหละดีแทงสูงไว้ โอ้ยกระสอบเกือบแตกแล้วมั้งน่ะ บุบเลยกระสอบบุบเลยเข่าเจอเข่ารูแปลงเร็ว เร็ว เฮ้ยดันไว้ดันไว้ดันไว้เออดันไว้แทงแล้วดันออกไปดันออกไปส่งเอวไป ต่อยมาสองเที่ยวครับ นี่ครับสองเที่ยวอันนี้ก็สองเที่ยวชนะเที่ยวหนึ่งเสมอเที่ยวหนึ่ง นี่ก็ชนะเที่ยวหนึ่งเสมอเที่ยวหนึ่งเนี่ย เร็ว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 ปั๊บเร็ว เร็ว อ้าวเด้งหน่อยเด้งหน่อยเฮ้ยเด้งหน่อยเร็วเด้งหน่อยเร็ว เร็ว เร็วเด้งตีเลยเร็ว เร็วเปลี่ยนเด้งตีเลยเร็ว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  สปริงเลยเร็ว เร็ว ดีดีลิงลมลิงลมดีครับขอบคุณครับ สูงสูงสูงปั๊บมึงสูง เด้งสูงแปลงเร็ว เด้งสูงอ่ะเข่าแหลมสูง สูงขึ้นอีกสูงขึ้นก่อนเร็ว ดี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 เร่งไปเร่งไปเร่งไปสองแผ่นดินเร็วดิเร็วดิเข่าสวยอยู่เร็วออกแรงหน่อย เร็วสองแผ่นดินเร็ว ออกกันเร็วสองแผ่นดินเร็วดีแหละ เร็ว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 เร่งเร็ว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  เร่งไปเร่งไปเร่งไปเร็วสูงปั๊บสูง สูงอ่ะสูงเร็ว เร็ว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 อ้าวถีบเลยถีบต่อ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 เลย ถีบต่อเลยซ้ายขวาถีบต่อเลยแปลงเร็ว มีรายการกันหมดแล้วครับเด็กครับอ่านะครับ ลิงลม มีรายการวันที่ยี่สิบแปดครับที่ลพบุรี ต่อยซุปเปอร์บอลครับ เร็วเร็วแป้งสอบเด้งมาถีบเลยเด้งมาถีบเลยเด้งมาถีบเลยกำลังขาไว้ก่อนนะสลับซ้ายขวาไปได้ปั๊บเร็ว เร็ว เร็ว ปั๊บสลับไปเลยสลับไปเลยเอากำลังหน่อยเร็ว ดี ดีนิ่งๆกับสอบนิ่งๆเอออะไรอย่างแกว่ง นั่นแหละขายืนดีแล้ว สองแผ่นดินแล้ว ยืนดีๆถีบให้กระเด็นดีสองแผ่นดินแล้ว ให้กระสอบกระเด็นหลักดีๆยืนดีๆยืนเต็มเท้าขาหลังอ่ะไม่ต้องขยงขยงหลักกันไม่แน่นเออเร็ว เร็วปั๊บเร็ว ดีดีดีแป้งดีแป้งดีลูกแป้งดี ต่อยมาสองเที่ยวครับ อนาคตยอดไออดีตคนหนึ่งครับเนี่ย นี่ครับลูแปงมอสทะเลมวยไทย อันนี้ลิงลมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ ไอ้นี้สองแผ่นดินหัวหน้าเขานั่งคุมอยู่ครับสองแผ่นดินสิทธิเอกชัยครับ สองแผ่นดินครับเนี่ย เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับมวยตัวนี้เตะสวยมากครับ จอมฝีมือคนใหม่ครับเนี่ย อนาคตเนี่ย เตะได้เตะซ้ายได้เตะขวาได้เตะเหมือนกันหมดเลยน้ำหนักเดียวกันทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับลูกพี่เขานั่งคุมอยู่ครับนะ สุดยอดไอแอดเมื่อสี่สิบปีที่แล้วครับ เอกชัยสิทธิ์เรือนพรครับต่อยพวกมาแวน้อยหนุมานชนะมาหมดเลยครับเนี่ยต่อยเดิมพันชนะมาแวน้อย อ่าเสื้อสีดำหมวกดำนั่งคุม ดูแลอย่างใกล้ชิด มีรายการหมดครับเร็วเร็วเร็วปั๊บเร็วถีบไปถีบไป ลิงลมถีบป้ายลิงลมถีบป้ายเร็ว เร็ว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  ดีเหงื่อกำลังออกมีรายการแล้วขยันกันหน่อยแล้ว รายการจะได้มีต่อเนื่องกันเร็ว ดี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 เร็ว ถีบไปเร่งถีบเร่งถีบเร็วเร่งถีบเร็ว speed ไปเลยเร่งเร็วถีบซ้ายขวาไปเลยเร็ว เออเร็วเร่งเร็วเร็วแปลงเร็วเร่งถีบเร็ว ดีดีกระสอบนิ่งๆไว้กระสอบนิ่งๆไว้ดีแหละดีแปลงดีแปลงดีดีแหละครับดีดีอย่าให้กระสอบมันสาย ดีปั๊บดีเร็ว ดีมากลิงลมเร็ว ดีดีสองแผ่นดินดีเร็ว อ่ามือข้างหนึ่งตั้งไว้ครึ่งหนึ่งตกได้ขาอย่าอ่อนดิอย่าเพิ่งอ่อนดิขานั่น เร็วดิ เร็ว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  เอาเปลี่ยน เปลี่ยนไปเบิ้ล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  เบิ้ลไปข้างละสามสิบเร็ว เอาเลยเอาเลย เร็วเอาไปเอาไปเอาไป อย่าโกงนะอย่าโกงนะ ดีออกแรงออกแรงเร็ว เร็ว เออลงขึ้นลงขึ้นเลยปั๊บเออหวดปั๊บ ปั๊บปั๊บเลยเออออกแรง เร็วแปลงเร็วดี ดีแปลงออกแรงงั้นนะดีเร็ว ดีแล้วบิดเอวบิดสะโพกไป มืออย่าตกมืออย่าตกมืออย่าตก อ่ามือซ้ายอย่าตกดีความแข้งไปขาเบียดไป ดีแปลงดี ดีเร็ว ดีเร็ว ออกแรงหน่อยสองแผ่นดินแล้วจอมเตะแล้ว เร็วนี่ครับเตะสวยมากครับเนี่ยสองแผ่นดินครับเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เร็ว หวดไปหวดไปเร็ว เร็วออกแรงดิ ออกไม่แรงเลย เออวันนั้นเองต่อยเองก็ออกอย่างนี้แหละออกสงสารเขาออกยกแรกออกแรงไปเลย งั้นก็ชนะเขาแล้วเร็ว เร็วออกแรงปั๊บเร็ว นี่ครับเด็กรุ่นใหม่ครับเด็กรุ่นใหม่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ รอติดตามผลงานนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ ดีแปลงบิดน้อยบิดน้อยบิดน้อยเออคอเองไม่ต้องไปบิดดิ เออตามองไว้บิดแข้งบิดเอวบิดสะโพกไปเออแหละไม่บิดคอไปด้วย บิดคอไปด้วยก็มองไม่เห็นดิ เร็วปั๊บเร็ว ดีออกแรง ออกแรงเออเร็ว เอาปั๊บเอ็งเอ็งเอ็งเปลี่ยนเอ็งเปลี่ยนจังหวะเป็นตีนหน้าตีนหน้าเองอ่ะตีนซ้ายอ่ะเร็วเออยืนออกเป็นตีนหน้าเออแหละเร็ว เออแหละอ่า ดีแหละออกกันเร็วออกกันเร็วสลับออกกันเร็วปั๊บดีเร็ว ดีเร็ว เร็วสองแผ่นดินเร็ว สองแผ่นดินมือสองแผ่นดินมือน่ะนะมือน่ะ หัวหน้านั่งมองอยู่แล้ว มืออย่าตกเด้ เออมืออย่าตกเด้ดีปั๊บเร็ว เร็วแปลงเร็ว มือแปลงเร็วยืนดีเร็ว ฮะ เออเดี๋ยวก่อนหายใจลึกก่อน ให้ครบก่อนรอไอ้พวกครบก่อนเร็ว แปลงเร็ว เร็ว ครบยังไงครบไปครบไปครบ อ่าแถมเนี่ยเอาให้ครบ มาแล้ว อ่านี่แถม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  เออหวดไปหวดไปครบยังครบยัง อ่าครบมาครบมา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 สถานีต่อไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมากินน้ำเดี๋ยวสถานีต่อไปค่อยมากินน้ำเร็ว เร็ว ทนอดทนทนอดทนอดทนเฮ้ยอย่าเพิ่งไปกิน ยืนมือจับหัว มือจับหัวดีลิงลมดีมาก ไปโก้ พร้อมกันพร้อมกันเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เฮ้ยใครทำแล้วเอาใหม่ดิพร้อมกัน ไม่พร้อมกัน ยืนก่อน เดี๋ยวนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง อ่า ครูนับหนึ่งถึงสามนะหนึ่งสองสามเอ้า อ่าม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 า หลบได้หลบหลบได้หลบอ่าแล้ว ดี ดี นี่ครับเพิ่มกำลังขาหน่อยครับ เนี่ยเพื่ออนาคตของพวกเอง เออ อ่าแหละไม่ต้องโดดยาวเออโดดพอดีพอดีปั๊บดีแหละ อ้าวสลัดขานิดนึงสลัดขานิดนึงมันตึงเออสลัดขานิดนึง เออ เนี่ยทำทุกวันเออได้กำลังขา ฮะ อ่าพร้อมยังอ่ะพร้อมมาเลยเดี๋ยวอ่ะ ฮะ อะไรนะ
เครื่องติดครับ
ฮะ
เครื่องติดครับ
เครื่องติดเครื่องอะไรติด
เครื่องยังติด
เครื่องยนต์ติดอ้าวโอ้ยสนุกเด้เครื่องยนต์ติดอ้าวท่าเตรียมท่าเตรียม อ้าว ท่าเตรียมอ้าวมาเลยพร้อมกันเร็ว นี่ครับเด็กรุ่นใหม่ครับ ออกไปต้องให้แข็งแรงครับ พอทีมงานทำไปสู้ไปเล่นครับ เร็ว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 ดีดีแปลงดีเร็วมาหมายถึงหมายถึง หมายถึงดีหมายถึง อ่าไปโอเคกินน้ำได้ไป อ่าอ่ากินน้ำได้ ครับก็สั้นก็ แค่นี้ครับวันนี้ครับการฟิตซ้อมของสามทหารเสือ ทีมงานสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับนี่ชุดเล็กชุดเล็กชุดเล็ก เนี่ยครับ ชุด ไอเอสรุ่นจิ๋ว อ้าวสวัสดีกัน
สวัสดีครับ
บอกชื่อด้วย
ผมลิงลมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
อ่าบอกชื่อด้วย หายใจลึก
สองแผ่นดินสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
เฮ้ยไม่ใช่
ใช้สามารถครับ
หัวหน้าเอก ฮะ
ใช้สามารถดีกว่าครับ
เฮ้ย หัวหน้าเองนั่งดูอยู่บอกใหม่ดิ เออบอกใหม่
ชื่อสองแผ่นดินครับ
สิทธิ์
เอกชัยครับ
สิทธิเอกชัย พูดใหม่ดิ สองแผ่นดิน
สองแผ่นดินสิทธิเอกชัยครับ
เออหัวหน้าเองจะได้
ผมอยากใช้สามารถนะ
นั่น เออเดี๋ยวก่อนเลยโหอ้าว
ครับครับเดี๋ยว ลูกแปงมอทะเลมวยไทยครับ
ฮะ
ลูกแปงมอทะเลมวยไทยครับ
อ่านี่เอาอีกทีนะ
สวัสดีครับผมลิงลมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
อ่าเนี่ยครับ รอติดตามผลงานนะครับ สามยอดไอแอดครับสวัสดีครับ